สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ <laughs> นะเอ๊ะทำไมเวลาพูดต้องเหมือนมีเลสไนอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็มันมีอะไรที่ยิ่งใหญ่และอลังการนะครับขอบอกเลยตรงนี้นะครับยิ่งใหญ่และอลังการจริงๆต้องมาดูด้วยกับตาตัวเองนะครับถึงจะเห็นอะไรให้ดูต้นไม้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ครับ ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะครับแต่ใหญ่กว่าต้นไม้มีนะครับ ก่อนจะดูสิ่งที่ยิ่งใหญ่และอลังการ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Lifestyle by NONT ด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับผม นี่ครับนี่ครับ ยิ่งใหญ่และอลังการต้นคริสต์มาสนะครับ ว้าวดูนะครับสูงมากเลย เท่าไหร่ประมาณ25เมตรได้ไหมสูงนะครับน่าประมาณ25เมตร ประมาณนะครับประมาณนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยสวยสวย มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ ว้าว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 ยิ่งใหญ่และอลังการจริงๆนะครับ ยิ่งใหญ่ และอลังการงานสร้างครับผม ว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับ โอ้ เขาแอบถ่าย สวยสวยสวยครับสวย สวยงามสวยงามครับสวยงาม โอ้ เดินดูชมด้วยกันนะครับ โอ้ยสวยสวยครับสวย นี่เป็นช่วง ประมาณเที่ยงวันครับประมาณเที่ยงวัน โอ้ย นะเซลฟี่ถ่ายรูปกันผู้คนเที่ยวมากมายเลยนะครับ แล้วกลางคืนไฟสวยมากเลยนะครับนี่โอ้ยถ้ามาเที่ยวกลางคืนนะครับ จะเป็นไฟที่สวยมากเลย แต่เสียดายเรามาตอนกลางวันก็ประมาณนี้นะครับ มากลางวันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดินคนเดียวก็จะงงๆครับ เดินคนเดียวงงครับงงไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนก่อน <laughs> ไม่มีผู้นำพามาครับมาเองงงเลยครับถ่ายมั่วเลย โอ้ยอลังการงานสร้างครับยิ่งใหญ่ ต้องดูจากมุมไกลครับจะเห็นว่าโอ้สวยมากครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆ